ค่ะวันนี้นะคะเรามาที่เรื่องบ้านโอ่ง
ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่ที่เรื่อง ของโอ่งใช่ไหมนี่ป๊าป๊าดูนี่ เรื่องของโอ่งมีค่าเข้านะคะ ชาวไทยนะเด็กเรา100 บาท ผู้ใหญ่190ตอนนี้มามีจองมาเป็นแพ็กเกจครอบครัวค่ะ4คน1,290ก็มีกิจกรรมต่างๆให้ทำเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ
ร้อน ร้อนมาก
อันนี้คือจุดน่าจะจุดรวมตัวรวมพลก่อน เขาจะเข้ามาเป็นรอบๆ เรามารอบบ่ายโมงก็จะมีแบบเหมือนนิทรรศการดูมังกรจริงๆธนาไม่พูดเล่น ดูดิ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ผ่านจุดคัดกรองแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะด้านในเลย ที่นี่ค่ะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโอ่งมังกรราชบุรีนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะเข้าไปทำความรู้จักโอ่งมังกรราชบุรีกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะเราขอแนะนำจุดแรกของเราอันนี้ก่อนเลยเป็นจุดเช็คอินนะคะหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นั่นเองนะคะนั่นก็คือโซนเจ้ามังกรจุ๊บนั่นเองนะคะให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปนะคะร่วมกับเจ้ามังกรจุ๊บของเรานะคะซึ่งวิธีการถ่ายภาพนะคะง่ายๆเลยเพียงเราเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะแล้วก็ย่อตัวลงเอียงแก้มให้มังกรจุ๊บแบบนี้นั่นเองนะคะจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนั่นเอง อยากถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปได้ก่อนเลยนะคะในโซนนี้ก่อนที่เราจะไปโซนอื่นๆ
เข้าไป อีก ด่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไฮดาก็จุ๊บเขาอยู่
นี้เลยนะคะร้อนกันใช่ไหมคะ
ฐานแรกโซนแรกเรื่องที่หนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของโอ่งต้องเข้าไปฟังข้างใน เดี๋ยวเข้ามาฟังกันนะ เย็นแล้วว่า
ถ่ายไหมคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ก็ได้นะคะ ถ่ายรูปรวมไหมคะ
ถอดรองเท้าตัวเอง ห้องนี้นะคะเขาจะเป็นห้องเกี่ยวกับให้ความรู้เป็นการ์ตูนเล็กๆน้อยๆว่ามีอากงโอ่งแล้วก็ป๊าป๊าโอ่งเป็นมายังไงผ่านแม่น้ำอะไรขั้นตอนการทำยังไง แล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งแล้วไปเร็วดาเร็ว
สามแผ่นดิน
เรื่องที่ 2แล้วค่ะห้องที่2เป็นนิทรรศการโอ่งมังกร 3 แผ่นดินเดี๋ยวไปฟัง
เราจะมาทำความรู้จัก กับต้นกำเนิดของโอ่งนะคะนั่นก็คือ
ถ่ายไม่ได้อยู่ใช่เดี๋ยวไปฟังมาให้แล้วเดี๋ยวสรุปมาให้
ไหนั่นเองนะคะที่เรารู้จักกันเป็นอย่าง
สรุปเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ที่เขาไม่ให้เราถ่ายเนี่ยเขาสรุปแล้วให้เราว่าอะไรคะห้องที่ 2
ค่ะสำหรับในห้องนี้นะคะสามารถถ่ายภาพ
ไม่รู้ <laughs> เขาแบบเอาโอ่งหลายๆยุคมาให้เราดูสวยมากต้องมาค่ะแต่ว่าเขาไม่ให้เราบันทึกภาพมีโอ่งที่แบบ
ถ่ายวิดีโอได้ปกติเลยนะคะแล้วก็ สามารถเข้าถ่ายรูป ด้านข้างได้เลยนะคะ
ไฮไลท์ของเขาเลยก็มี
แต่ห้องต่อไปบันทึกได้
เราจะมาสาธิตการปั้นโอ่งขนาด1 ปีนะคะที่
ใช่ห้องต่อไปเป็นเรื่องที่
3
สามารถจุน้ำได้ 20
3 แสดงการปั้น
อัน
ลิตร
แล้วก็
นี้และอันนี้
นั่นเองนะคะ
การติดลายค่ะห้องนี้ถ่ายได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้น เราจะต้องเริ่มจากการเตรียมดินก่อน เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ลองจับโอ่งใบนี้ดูนะคะลองสัมผัสเขาดูสังเกตได้นะคะว่าเขาจะผิดรูปทรงหรือว่าบิดเบี้ยวแต่เราสามารถตบให้เขาได้รูปทรงได้นะคะเนื่องจากดินตัวนี้เขามีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะยืดหยุ่นขนาดไหน เขามีความยืดหยุ่นนะคะเป็นความพิเศษของดินเหนียวแดงหรือว่าดินมันปูราชบุรีนั่นเองนะคะและเมื่อผ่านกระบวนการเผาเขาจะมีความแข็งแรงและคงทนนั่นเอง ชอบไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปปั้นที่ห้องสุดท้ายกันเนาะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมยังห้องต่อไปนะคะ สามารถล้างมือได้ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าเรามีอ่างล้างมือ
น่ารัก เสียดายอ่ะพี่ก็ปั้นตั้งนาน
เอามือจุ่มน้ำสองข้างเลยค่ะ
เจ๊ไหวปะเนี่ยถามจริง
เอามือสองข้างจุ่มน้ำครับ
เสร็จแล้ว
บ้า
มือแบบ
แต่น่ารักอ่ะ
เอ๊
เอามือสองข้างจุ่มน้ำอบดินอบดินลงไปครับ
ขอบ้าง ขอบ้าง ดาดาขอบ้าง
จะทำเป็นรูป
รูปภูเขาภูเขา
ภูเขา
ออกแรงด้วย
ธดา
ออกแรงด้วย
เลย
ทำเป็นรูปภูเขาธดาภูเขา
ออกแรงด้วย
มือต้องเก่งนะมือต้องเก่งนะ
ภูเขา
เราเอาเท้าออกจากแป้นก่อนครับ ใช่ เราจะไม่เหยียบตลอดเวลา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว โอ้
เป็นไงเจ๊
ไม่ work
ไม่ work
ยังแย่งกันอ่ะ
อ๋อมันแย่งกัน ไม่ต้องแย่งสิก็ช่วยกันไง
ถ้าไม่ไหวบอกได้นะคะ
เบาๆ
คือเจ๊อะทำเป็นภูเขาแล้วแล้วน้องก็มาต่อบี้ลงไปใหม่
มือแห้งครับมือแห้ง
เจ๊ก็สร้างภูเขาขึ้นมาใหม่ เป็นไงเจ๊
บี้ลงไปแล้วน่ะ
อ่ะให้เจ๊ช่วยให้เป็นภูเขาเร็วดาเร็วอุ้ยดา
ธดา
จะสวยอยู่แล้ว
จะทำไมมัน
เจ๊สู้ๆเจ๊สู้ๆธดาห้ามเอาเนื้อออก
เจ๊ขอหน่อย มาแม่เจ๊
ใช่มือแห้งค่ะ เจ๊มือแห้งแล้ว
เจ๊แห้งแล้ว ให้พี่ทำเป็นโอ่งได้ไหมอ่ะ
เอาพี่แล้วทำยังไงจำได้เปล่า
พี่จะทำไมอ่ะ
เอาไหมครับทำไหมครับ
เจ๊ไม่ต้องลึกมากนะเอาแบบว่า กะระดับเอา
เละเลย
เจ๊ขอโชว์เจ๊ขอโชว์นี่
ได้ยัง พี่คะได้ยังคะ
ไหนคะ
อุ้ย
เป็นแบบนี้ค่ะ ดูนะ
โอ้
ของ
สวยธนาเบาๆเลยนะเบาๆมือเลยนะดาดา
หนูเป็นอย่างนี้
คะ
ของหนูเป็นอย่างนี้
ต้องทำให้เหมือนแบบนั้น
ทำยังไงอะ
เรายิ้มหวานธนายิ้มหวาน่
ใช
ทำไหม
ธนายิ้มหวานก่อน
แบบนี้ค่ะ
พี่คะ
นี่นะ
ไปดูสิ
ดูนิ้วพี่นะ นิ้วโป้งพี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปมันจะเป็นแบบนี้ มันจะทรงมันจะพอดีกัน
ประมาณนี้เหรอครับ
ใช่ครับ โอเค แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือยากกว่า
เร็วเร็ว ยิ้มหวานนะ
<laughs> คือดึงขึ้นมาให้สูงขึ้น
หนึ่งสองสามอีกลูกหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ดึงไหวไหมคะ ไม่ไหว
เจ๊ เอาไปเป็นชามข้าวได้ไหมเนี่ย
ทำแล้ว
แต่ถ้าอยาก
ให้พี่ช่วย
ได้ถ้วยอะค่ะ ง่ายกว่า คือดึงแบบเมื่อกี้ค่ะ ดึงแบบพี่ ออกไปก็คือเป็นถ้วยแล้ว
ได้แล้ว
ดึงให้กว้างหรอกแบบยืดอะเจ๊เบาๆเบามือ
จะมานี้ละ
เอาใหม่ไหมคะ
อะ แบบยืดให้มันข้างๆนิดนึง
โอเคค่ะ
เป็นโอ่ง
ยืดออกข้างๆนิดนึง
แต่ว่าก็จะเป็นฝีมือพี่นิดนึงนะ
ยืดออกยืดออก
จริงเหรอเป็นลูกโป่งแล้วนะ
เจ๊เป็นชามดีกว่าเนอะชามง่ายกว่าไปปลูกต้นไม้ได้ด้วย
ชามต้องบางกว่านี้แต่ก้นบางพอแล้วนะแต่ข้างๆต้องบางกว่านี้
ก้นบางพอเราไม่ต้องเอา ข้างๆข้างๆข้างๆใช่ถูกแล้วนี่ประกบมือไว้ไหม
ใช้สองข้างช่วยกันก็ได้แต่ต้องเบาๆ
เจเจต้องเบาๆเจเจต้องเบาๆนิดทีละนิดทีละนิดอ่ะ
เบาๆมือค่อยๆยืดออกอย่างเบาๆบืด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 
ปิดพอแล้วเหรอ อ่ะเปิดแป้นเลยเปิดแป้นหน่อยเปิดแป้นหน่อย
บืดบืดยืดยืดออก ปารู้ป่ะเวลาปาพูดอ่ะ มันง่ายแต่เวลาปาทำมันยากนะ
ไปดู
<laughs> เพราะว่ามันนิ่มอ่ะมันนุ่มนิ่ม
พี่เขาช่วยหนูดิ
ได้
มันเละจุ่มเป๊ะ
เอาแบบไหนคะ
อุ้ยของพี่ดาเป็นโอ่งแล้วว่ะ
เจเจก็สวยแล้วไง ฮาดาเบาๆฮาดาเบาๆนะฮาดาแค่ประคองเฉย
อ่ะ มาค่ะ ให้เป็นถ้วยเหรอคะ
เอาน้ำ
เอาแล้วแต่หนูเลยแล้วแต่หนูเลย
หนูเอาเลยคะ
เร็ว ถ้วย
ถ้วย
แต่มันกินไม่ได้นะไปตอนหางต้นไม้ได้
ขอน้ำนิดนึงได้ไหมคะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้นิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเอาไปใช้ได้จริงๆนะคะ
คือใช้ทานได้เหรอคะ
ได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานตัวเดียวกับโอ่งใหญ่ๆเลย
อ๋อ งาน food grade ค่ะ food grade
เบาแป้งให้พี่นิดนึงค่ะ
แต่เราไปเคลือบก่อนใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการเหมือนโอ่งใหญ่ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราส่งกลับไปให้ อ่ะเขียนเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอชื่อที่อยู่ไว้ด้วย
กระดาษเอาไหมเขียนไหมอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเอาปะ เอาไหมดา
เอ
เขียนเอาไหมเขียนไหม ให้เจ๊ทำนะ
ให้เอาหนูให้เขียน N ขอดู
ออกมาแล้ว ปั้นโอ่งได้อะไรกลับบ้าน
นี่ค่ะเดี๋ยวไปตรงคาเฟ่ด้านล่างนะคะแล้ว
ได้ชาม
หนูเป็นคนบ้านเอง
ก็เอาบัตรที่เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะให้เขา
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ
นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
ได้โอ่งกลับบ้าน
ปั้นโอ่งแต่ได้ชามกลับบ้านใช่ไหมเจ๊
มันมีปั้นโอ่งแต่ว่าได้ชามกลับบ้าน
เดี๋ยวนะ
ดาไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกอะไรนะเราจะไปเพ้นท์กันอีกแพ็กเกจที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีฟรีปั้น1 อัน
มันไม่หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำ
แล้วก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปซื้อข้างในเราก็จะมี เพ้นท์กระถาง4กระถาง
จ้า
ส่วนไอ้ที่ที่เราทำเนี่ยเขาต้องไปผ่านกระบวนการอบการเคลือบกันอะไรให้เสร็จก่อนใช้เวลาประมาณ3สัปดาห์ถึงจะส่งไปที่บ้านเรา
มันไม่หิวน้ำ หิวน้ำ
หิวน้ำไปกินน้ำกันเล
หิวน้ำมาก
ยหิวน้ำมากเลยไปกันเลยค่ะ
หิวน้ำมากมาก
ๆต่อไปเป็นรูปอะไร
แต่ว่าลูกหนูแฮมสเตอร์เหรอ
ถ้าทำเป็นอะไรครับ
หนูแฮมสเตอร์เป็นออกตาปูตัวเล็ก
เอาตะปูตัวเล็ก
ออกตาปูตัวเห็นหนู
เออจริงด้วยมีขาด้วยอะจริงๆเจ๊เจ๊
เห็นเป็นหนูแฮมสเตอร์
ขาเอาตะปูอะ นี่เขาเรียกว่าลักเส้นก่อนแล้วค่อยลงสีใช่ป่ะธดา
ใช่ เสร็จแล้ว
อ่ะลงสีเลยเสร็จแล้วลงสีดำนะ
ที่อยู่ไหนอะ
นี่เราพี่เอาพู่กัน
พี่กราบเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
จ้ะ
ขอพู่กันนะครับ
ทำเป็นออกตาพุด นี่ไงทุกคน นี่ เป็นหนู หัวใจ ป๊าป๊า หนู ป๊าป๊าเจ๊เจ๊ป๊าป๊าช่วยหนูด้วยนะ เจ๊เจ๊ หมอมีแล้วก็หนูทำเลยเหรอ
ทำเลยเอาเลย
ดำดำอันนึงนะ แล้วก็ทำตรงหัว หัวดำดำเพราะว่ามีผม ใหญ่ๆด้วย ก็ตัวก็ใหญ่ก็ต้องหัวก็ใหญ่
อุ้ยติดตัวเจ๊เจ๊
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะ
ไม่ติดหน้าดา
นี่ไงได้กินก่อนใครเลยเนี่ย
ไม่ดา
หมุนค่ะหมุนค่ะ หมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆ
หมุนอย่างนี้เลยหมุนรอบๆอย่างนี้เจ๊เจ๊ เก็บอะเก็บอะเก็บใยอะเก็บไม่ได้เดี๋ยวน้องเก็บให้เอาเร็วๆเก็บใยเร็ว เก็บเก็บหมุนหมุนเร็ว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 
เอาหมุนเอาสองมือค่ะสองมือสองมือสองมือเอาหมุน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 
เอาเร็วๆเจ๊เร็วเจ๊เร็วเจ๊เร็ว
เอาหมุนเร็ว
หมุนเร็วหมุนเร็ว
หมุนอีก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 หมุน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเจ๊เจ๊กันนะ
อยากดู
ใหญ่มากเลยเจ๊เจ๊ ยิ้มหวานมาก หมุนปากซี่เห็นฟันหล่อๆแล้ว ใหญ่มากเจ๊ ว้าว
หมดแล้วเหรอ
โอ้ยใหญ่มากอาจจะเจ๊ยิ้มหวาน หนึ่งสอง ตอนนี้เราเพ้นกระถางเสร็จเรียบร้อยนะคะชมประวัติองค์เรียบร้อยแล้วก็คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการของเราในวันนี้ใช่ไหมคะเจเจได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ได้กินใส่ไหม
ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ได้กินใส่ไหม
ตอน
ไม่ใช่เดี๋ยว ได้ระบายสีแล้วก็ได้ทำโอ่ง
ทำอะไรอ่ะ เป็นไงมั่งการปั้นโอ่งของเรายากไหม
มัน ยากก็ยากเพราะเฉพาะตัวนี้เลย
ยากมากใช่ป่ะพี่เขาใช้เวลากันประมาณ2นาทีกว่าๆในการขึ้นรูปโอ่งใบใหญ่ๆส่วนของเราใช้ไปชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่ได้นะคะก็เลยต้องให้พี่เขาช่วยก็เป็นอันเสร็จสิ้นตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปตามเก็บโอ่งที่เราเพ้นกันอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย